ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นการใช้งานลำโพง Active Buzzer นะคะ เราจะมาทำการเขียนโค้ดในตัว Arduino Nano นะคะ เราจะทำการประกาศตัวแปรลำโพงนะคะ เป็นขาที่ ห้า นะคะ ให้กำหนดขาเชื่อมต่อกับลำโพง Active Buzzer นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาเขียนโค้ดใน void setup นะคะ ก็คือกำหนดตั้งขา Buzzer เป็น output นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาเขียนในเขียนโค้ดใน while loop นะคะ ก็คือ digital write ให้ digital write buzzer high นะคะ ก็คือกำหนดให้เปิดเสียงแล้วก็เป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะคะ แล้วก็กำหนดปิดเสียงเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีค่ะ ในตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการใช้งานลำโพงแบบ Passive Buzzer นะคะ เราก็จะกำหนดขาของลำโพงเป็นขาที่ ห้า นะคะ จากนั้นก็จะกำหนดความถี่ของโน้ตเพลงตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนโน้ตเพลงนะคะ ลงประกาศตัวโน้ตเพลงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะให้โน้ตเพลงทำงานดังนี้ค่ะ